สวัสดีครับผมพี่น้องอย่าลืม ซื้อบัตรซื้อตั๋ว อี พี เจ็ด ด้วยนะครับผมบัตรแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมฝากซื้อนะครับพี่น้องมันหอดมือแล้วมันสิอังเพราะว่า อี พี นี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผม ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดินทางนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีงานอยู่ที่เสรีการไฟฟ้าอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้มีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมคะ มีไลฟ์สดด้วย ฝากติดตามทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูนะคะว่ากำลังจะไปขึ้นรถพร็อพเต็มมากวันนี้
พี่น้อง
นี่พี่เจนนี่
สวัสดีค่ะ ปิ้ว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 
อ่ะพี่เจน
พี่น้
สวัสดีครับผม
กำลังเงียบไปขึ้นรถครับพี่น้อง
อุ้ยหนูใส่รองเท้า
เตรียมพร้อมหมดแล้ว
วันนี้มีนี่ปะ มี ต่าง
ปึ๊บปึ๊บ
เอารถตู้อยู่ไหนนี่
เตอร์มันเปียก
คุณบ่
เดี๋ยวเพิ่งฉีด
เอาย่าง พี่เล่นเร็วเลย
ไม่รู้ความมันเปียกไม่ฝืนมันบอกฉีดข้างนอกกับฉีดไปยังไม่ฉีดข้างในมันเปียก
ครับ
โย่นี่ก็ฉีดกระติก
เออ ไปไปขนของไป
เอาไม่เกิดสิไปบ่เอาโทรศัพท์
อุ้ยด่าพี่
ลุงรอครับลุงรอ
ตัดออกด้วยนะ
อันนี้เราไปที่การไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ บรรยากาศรถครับพี่น้อง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อำเภอหยังก็เอื้อย สีชมพู
อ๋อ
ชมพู ครับพี่น้องงานกลางเว้นครับงานแดดงานแดดงานใจ
แล่เลยค่ะวันนี้หนูแล่แน่หนูส้มแน่เลย
บรรยากาศครับ ต้องวาอยู่ครับ เจ๊เพ่งครับพี่น้อง เอาไปใส่ก็มานี่
ไปอำเภอสีชมพู จังหวัด นครราชสีมานะครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับผมถ้าขึ้นซ่า
เอาโคราชเหรอ
เอามันอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นเนี่ยเหรอ
ขอนแก่นขอนแก่นโอ้แต่ว่า ออกไปทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกไปทางโคราชเออออกไปทางโคราช
สแตมครับ คอปเตอร์คอปเตอร์ ขึ้นรถขึ้นรถ
เอากระเป๋าขึ้นรถก่อน
อะไร ไปเนี่ย เอ็งมาดิ
รถตู้ครับพี่น้องเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมแล้ว เอา ฟังปิดคลิปนะ
สวัสดีครับผมพี่น้องอย่าลืม ซื้อบัตรซื้อตั๋ว อี พี เจ็ด ด้วยนะครับผมบัตรแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมฝากซื้อนะครับพี่น้องมันหอดมือแล้วมันสิอังเพราะว่า อี พี นี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผม ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดินทางนะครับ